สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวครับ รีวิวนี้เป็นรีวิวสุดท้ายนะของค่ำคืนนี้ ผมทำคลิปวิดีโอทยอยทำนะครับเพื่อนครับ วันละคลิป 2 คลิป ตัวนี้เป็นปืนยาวไฟฟ้านะครับ M4 ในรหัสรุ่น BYT 05T นะ BYT 05T เป็นโมเดล S System นะครับ ถ้าเป็นของ Golden Eagle เนี่ย มันจะใช้รหัสรุ่นว่า F6613 หรือ F613 FB 613 เป็นบอดี้โลหะ ถ้าเป็น F613 ธรรมดาเนี่ยเป็นบอดี้พลาสติก แต่พอมาเป็นตัวนี้นะครับ ตัวของ BYT Double Bell เขาทำเป็นบอดี้พลาสติกนะครับยังไม่รุ่นนี้ยังไม่เคยเจอว่าเป็นบอดี้โลหะของยี่ห้อ Double Bell นะครับ เราจะเจอเพียงแต่ว่ามันเป็นบอดี้ พลาสติก ABS นะครับบอดี้พลาสติก ABS มีข้อดียังไง น้ำหนักเบานะครับคล่องตัว เล่นในสนามเป็นระยะเวลานานๆไม่เมื่อยไม่ล้านะครับ แล้วก็ บางคนต้องการเอาไปโชว์ข้างฝาในโมเดลนี้แต่ไม่ต้องการตัวแพง ถ้าเป็นบอดี้โลหะผมบอกได้เลยว่าตัวนี้มี 6,500 6,800 นะครับ แต่วันนี้ บอดี้ ABS หรือบอดี้พลาสติกราคาวันนี้นะครับ ราคาวันนี้ปี 68 นะ ปี 68 มิถุนายน 2568 ที่เราถ่ายคลิปวิดีโอกันก็ราคา 4,500 ครับ 4,500 บาท มาแกะดูกันครับ สิ่งที่คุณจะได้จากโรงงานนะครับ นี่เลย 1 ปืน 1 แมกกาซีน ราคา 4,500 บาท ใครซื้อแต่ปืนนะครับ กับแมกกาซีนชุดนี้แกะกล่องมาแบบนี้เลยนะ ใครซื้อแต่ปืนกับแมกกาซีนเนี่ย เอาไปในราคา 4,500 บาท บวกค่าส่ง 300 เป็น 4,800 จบที่ 4,800 รวมส่งนะครับ แต่ถ้าใครต้องการซื้อแบตเตอรี่กับตัวชาร์จ แล้วก็ลูกกระสุนปืน ก็เป็นชุดพร้อมเล่นรวมส่ง เพื่อนๆบวกอีก 1,600 บาท 4,500 บวก 1,600 บาท จะเท่ากับ4,500 บวก 1,600 บาท จะเท่ากับ 6,100 บาท ไม่งงนะ 4,500 บวก 1,600 บาท เท่ากับ 6,100 บาท ชุดพร้อมเล่นรวมส่ง วันนี้ปืนมี 2 สี มีสีทรายกับสีดำ เดี๋ยวผมแกะให้ดูสีดำนะครับ พื้นที่วางมันอาจจะไม่พอ ผมขออนุญาต เอาออกก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ กลัวตก ขออนุญาตเอาออกก่อน เอาปืนออกมาจากกล่องก่อนนะครับ อันนี้ตัว cable tie ด้านหลังมันหลุดเลยนะครับ หลุดอยู่แล้วนะครับแกะด้านหน้าแล้วกัน ก็ถือว่าโรงงานก็แพ็กเกจมา ถามว่าดีไหมก็ผมว่าดีนะ เขาทำเป็นกล่องพลาสติกแบบนี้แล้วก็ล็อกติดมาเลย กล่องไม่ใช่กล่องพลาสติกดิกล่องกระดาษแบบนี้แล้วใส่สายพลาสติก cable tie ล็อกมาแบบนี้ แต่ลำบากไอ้คนแกะเลื่อน ลุ้นไปพร้อมๆกัน แกะแม็กด้วย ราคาปืนน่ารักมากครับเพื่อนๆครับ 4,500 เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักนะครับ แล้วก็ความแรงกันนะครับ ว่ามันจะหนักเท่าไหร่ และปืนจะแรงเท่าไหร่ สีทรายได้แม็กสีทรายมานะครับ ปืนสีทรายได้แม็กสีทรายมานะครับ นี่เลย แล้วก็ ปืนสีดำมาครับ นี่ เหตุผลที่ผมต้องแกะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีลูกค้าสั่งเข้ามาแล้วก็แพ็คต่อส่งได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปตัด cable tie แล้วมาร้อยสายใหม่นะครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างแกะได้แล้วก็แกะเอานะครับ นี่ฮะ โอเค แม็กจะเป็นสีดำนะครับ แม็กเขาก็ใส่ bubble แบบนี้ แต่ทุกตัวที่ทางร้านจะส่งให้ลูกค้าก็จะเอา bubble ห่ออีกทีนึงแล้วก็ใส่ในกล่องไปแล้วก็รัดให้นะครับ ราคาปืนทั้ง 2 ตัวนะครับย้ำอีกครั้งราคาปืนทั้ง 2 ตัวทั้งสีดำและสีทรายตรงนี้ 4,500 บาทเท่ากันนะครับ ราคาเป็นราคาณปัจจุบันปี 2568 นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปวิดีโอนี้ในปี 2569 หรือปี 2570 71 72 73 นะครับ ก็มาเจอคลิปนี้แล้วเฮ้ยพี่ทำไมผมดูรีวิวในคลิปมันบอกปืน 4,500 เองแล้ววันนี้ทำไมพี่ราคาปืน 4,900 ครับ 4,800 ครับต้องขออภัยนะครับ ที่ณวันนี้เราถ่ายคลิปกันแล้วมันเป็น รีวิวณปัจจุบันนะครับแต่ถ้าเกิด เพื่อนๆไปดูคลิปวิดีโอในอีก 2-3 ปีแล้วเจอราคาปืนมันขึ้นก็อย่าด่าผมนะเพราะว่าปืนมันปรับขึ้นทุกปีอยู่แล้วนะครับตัวนี้เราเคยขายกัน 4,200 ก็ขายมาแล้วนะครับวันนี้ราคามัน 4,500 นะครับของมันเข้ามาเมื่อประมาณสัก 2 ปีที่แล้วนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้นะแล้วก็หายไปจากท้องตลาดเลยแล้ววันนี้เขากลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรง body เป็น body ABS บนล่างนะครับเขาสกรีนโลโก้โคมาเหมือนกัน สีทรายก็สกรีนมาเหมือนกันนะครับ สีทรายก็จะเห็นพันท้ายเป็นสีทรายนะครับ grip มือ body บนล่างแต่ชุดหน้ารางข้างบนนี้จะเป็นสีดำนะครับก็จะเรียกว่าสี two-tone ก็ว่าได้นะครับส่วนรางติดอุปกรณ์เสริมนะครับเขาให้มาทั้ง2ตัวนะครับซ้ายและขวาเนี่ยนะครับแล้วก็ด้านบนรางทั้งเซตเลยศูนย์หน้านะครับกดตรงนี้นะกด ตัวนี้นี่กดปุ่มนี้ พับลงนะครับ ศูนย์หน้ากดพับ หรือยกมากดลงหรือพับนี้นะครับสามารถพับศูนย์หน้าลง ให้มันหนี red dot ก็ได้นะครับหรือว่าจะกดขึ้น ส่วนศูนย์หลัง เหมือนกันครับมันจะมี grip ล็อกอยู่ด้านหลังนี้นี่ กดลงนิดนึงแล้วก็ ดัน grip ออกแบบนี้ ศูนย์หลังก็จะตั้งขึ้น แล้วก็มีศูนย์หลังแบบปรับแบบกว้างกับปรับแบบแคบนะครับเขาเรียกว่าละเอียดกับหยาบ นี้นะครับละเอียดกับหยาบ ประมาณนี้ น้ำหนักปืนมาครับ น้ำหนักปืน2ตัวนี้น่าจะเท่ากันนะครับต่างแค่สี
2,598
2598เมื่อกี้เราถ่ายตัว M4A1 เนาะนั้นเนาะก็ 2,500 เหมือนกันเนาะคือ
ไม่2,000
2,200
2,000กว่า
2,000 กว่า
2,000 นิดนิด
อ๋อไอตัวชุดหน้ารางเนาะ 2,000 2,400 2,500 ก็2โลกว่าๆเพื่อนๆและน้ำหนักไล่ๆกันนะครับบอดี้พลาสติกทั้งหมดก็2โลกว่า ถ้าถามว่าถ้าเป็นบอดี้โลหะเท่าไหร่ก็บอดี้โลหะบวกไปอีกประมาณ800กรัมตีไป3โล นะครับถ้าเป็นบอดี้โลหะบอดี้โลหะก็จะมีแค่เนี่ยบนกับล่างนี่เป็นบอดี้โลหะแต่ถ้ารุ่นนี้บอดี้โลหะหนักนะ ผมรู้สึกว่า เกือบ4โลถ้าเป็นของจีนกงนะครับ
หน้ามันหนัก
หน้ามันหนักเนาะ หัวมันใหญ่ หน้ามันหนัก ความยาว 79เซนติเมตรนะครับหรือประมาณ31นิ้วท้ายปรับได้5ระดับนะครับ1 2 3 4แล้วก็5ปรับได้5ระดับแบตเตอรี่ใส่พันท้ายแล้วนะครับไม่ได้ใส่ด้านหน้าให้ลุงลังเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ถ้าดึงพันท้ายสุดก็จะได้ความยาวอยู่ที่ประมาณ87เซนติเมตรนะครับก็ยาวเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับไม่นิดละเยอะเลยเหมือนกัน ก็ถือว่าโอเคนะฮะความยาวปืนประมาณ31นิ้วนะครับท่อเนี่ยเดี๋ยวให้ดูท่ออยู่นี่ นี้ชัดขึ้นนะเจอไฟฉายละเมื่อกี้หาไฟฉายไม่เจอ ท่ออยู่ตรงปลอกลดแสงเลยนะครับสิ่งที่กำลังจะบอกคือท่อเนี่ยเป็นท่อที่มีความยาวอยู่ประมาณ363มิลนะครับหรือ36เซน เพื่อนๆสามารถใส่ท่อรีดได้ถึง407หรือว่า363ก็ได้เราท่อเดิมเนี่ยมันจะเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ประมาณ 6.05 หรือ 6.06 แต่ถ้าเป็นท่อรีดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 6.03 มิลความหมายคือมันจะ แคบและเล็กเล็กลงมาอีกเพิ่มเรื่องความแม่นยำเพิ่มเรื่อง กลุ่มกระสุนนะครับก็แต่งได้ใส่ท่อรีดเปลี่ยนยางฮอปได้นะครับเป็นใส่ท่อรีดเปลี่ยนยางฮอปได้ตรงกิ๊บมือด้ามจับเนี่ย มีคนเคยคอมเมนต์ถามว่าพี่ทำไมมันร้อนๆอุ่นๆมอเตอร์มันอยู่ตรงนี้ครับเวลายิงเราจะให้ความรู้สึกว่ามันมีแรงถีบอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวลำกล้องปืน บอกไปละท่อ363แต่ถ้าเกิดเราต้องการ ปรับ hop up ของลำกล้องปืนดึงคันลังครับดึงคันลังตรงนี้นะแผ่นคัดปลอกจะดีดออกเสร็จปุ๊บเราจะเจอกับแผ่นคัดปลอกหลอกตรงนี้นะพลาสติกนะ ถ้าเกิดเราต้องการปรับวิธีการยิงนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าเรือน hop เรามือดันนะครับดันเขี่ยลงแบบนี้นะ ดันเขี่ยลงแบบนี้ถ้าเกิด ยิงแล้วลูกมันเหินนะครับคือถ้าดันลงเนี่ยลูกมันจะเหินยิงไปลูกมันจะพุ่งขึ้นแบบนี้เลยนะครับถ้ามันพุ่งขึ้นกันไปแล้วก็คลายทวนเข็ม ให้มันมุดลงอันนี้มันอยู่ที่เรา ปรับและยิงครับระหว่างปรับแล้วก็ยิงปรับแล้วก็ยิงเนี่ยเราก็ดูไปด้วยว่าวิถีลูกมันประมาณไหน นะครับประมาณไหนเอาที่เราชอบเลย นะครับน้ำหนักรู้ละ2โล5ความยาวรู้ละประมาณ31นิ้วนะครับความแรงมาดูความแรงกระสุน2ตัวนี้ เหมือนกันต่างแค่สีราคาเท่ากันทั้งคู่เลยนะครับความแรงปืนมาดูวิธีการใส่แบตเตอรี่ความแรงปืนนะครับต้องใส่แบตเตอรี่ก่อนถึงจะยิงได้ อันนี้เราบีบ เข้าบีบออกเพื่อนะครับ ปรับระยะแต่ถ้าเราต้องการใส่แบตเตอรี่ให้เราดึงลงนะดึงลงนะ อันนี้เราบีบใช่ไหมบีบ แต่ถ้าต้องการใส่ก็ดึงลง ความหมายคือดึงปุ๊บแล้วก็ดันออกแบบนี้เราจะเจอกับ ช่องใส่แบตเตอรี่นะครับนี่ เขาก็จะผ่าสายมาให้แกนท้ายเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้นะแกนท้ายอลูมิเนียมทำมาอย่างดีเลยทีนี้ แบตเตอรี่ที่ใช้ ปืน 4,500 แบตเตอรี่ที่เราจัดเซตให้จะเป็นแบบนี้ Fly Frog นะครับพร้อมกับหม้อแปลงชาร์จแบบนี้ ชุดนี้ 1,100 บาทตัวนี้400ตัวนี้750มันจะ 1,100 นะเราคิดให้แค่ 1,000 บาท 1,100 บาทนะครับ 1,100 บาทก็คือแบตเตอรี่750ตัวชาร์จ350ตัวชาร์จอยู่นี่ครับ เวลาชาร์จเสียบไฟบ้านนะสายแจ็คเสียบไฟบ้านเสร็จปุ๊บไฟ LED ขึ้นแบบนี้เสียบ หม้อแปลงชาร์จเข้ามาแบบนี้นะไฟจะขึ้นแบบนี้นะครับ3เม็ดคือกำลังชาร์จอยู่ ถ้าไฟเต็มมันจะเรียงเป็นสีเขียวแบบนี้ครับ เดี๋ยวยืมอีกก้อนมาลองเสียบดู โจเดะนี่ครับนี่คือกำลังชาร์จอยู่เนาะ อันเนี้ยในสถานะมันบอกว่าเซลล์กลางเซลล์ตรงกลางเนี่ยยังไม่เต็มรอให้มันเป็นสีเขียว3เม็ดก่อนค่อยออกไปเล่น อย่างนั้นก็ได้ครับแต่ถามว่าถ้าเกิดเราชาร์จอยู่แล้วเฮ้ยกำลังมันเลยต่อเนื่องแล้วอยากเล่นต่อทำไงครับก็ดึงออกไปได้เลยครับอยากเล่นก็ดึงออกไปได้เล่นได้เลยเพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยมัน เป็นลิเธียมโพลิเมอร์นะครับข้อควรระวังชาร์จได้หลายหลายร้อยครั้งแต่ข้อควรระวังคือห้ามให้แบตหมดนะครับอ่ะมา ใส่แบตเตอรี่ก็เสียบสายเข้ามานะครับ แล้วก็ ต่อสาย โชนี้นะครับแล้วก็พับสายเก็บแบบนี้ นะครับ แล้วก็ สวมเข้ามา แบบนี้ดึงลง ดันเข้า ถ้าดันเข้าได้มันติดก็มาจัดสายใหม่ บางทีมันติดหัวปลั๊กติดอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้ เรียบร้อยแต่ถ้าเป็นตัวของ รุ่นเก่าๆเนาะมันต้องมาหมุนชุดหน้าเนี่ย หมุนชุดหน้าหมุนคลิปซ้ายขวาเนี่ย เอาจนเจ็บเล็บอะบอกเลยเอาจนเจ็บเล็บอะถ้าเป็นรุ่นเก่าๆของ A System นะต้องใช้ไขควงแบนเนี่ย มาบิดแล้วก็ เปิดประกับหน้าออก เดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะย้อนรำลึกความทรงจำ ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับเพื่อนๆครับรุ่นนี้ มันไม่ให้ถอดเลย เนี่ยผมกำลังบิดตัวนี้นะครับ บิดช่องตัวนี้ให้มัน ได้ละ นี่เป็นงี้ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะเป็นงี้แล้วก็ถอดแล้วก็มาเสียบสายเอาแบตเตอรี่เก็บด้านหน้าแล้วก็มาสไลด์กลับอีกวุ่นวายบอกเลยวุ่นวาย แต่พอเป็นล็อตใหม่ๆรุ่นใหม่ๆใส่แบตเตอรี่ทางด้านแกนท้าย ถ้าเป็นผมเป็นช่างแบบนี้ผมบอกเลยว่าชอบเพราะว่า แบตเตอรี่อ่ะมันใส่ด้านท้ายอ่ะมันไม่รุงรังครับเพื่อนครับ แต่ปัญหาคือตอนนี้เอาเก็บยากละ แกะทำไมวะเนี่ย ขออนุญาตนะฮะเอาคลิปมันออกมาก่อน โอเคถามว่าถอดได้ไหมถอดถอดก็เพื่อทำความสะอาดเนาะเผื่อมีฝุ่นมีอะไรเข้านะครับ ใส่ให้ตรงร่องก่อนซ้ายขวา ไม่ได้ถอดนานมากครับเพื่อนๆครับก็เลยแบบงงมันมั่ง น้องๆบอกมึงถอดทำไมวะพี่ <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับ ได้ละแล้วไงต่อ ตัวนี้ติดหมุด ดันให้ตรง โอเคแล้วก็ ใส่ล็อกครับ เลื่อนกันโอเคตรงล็อกแล้วนะครับ ขยับสลักล็อก ได้ข้างละ อีกข้างหนึ่ง นะครับเล็งหมุดให้ตรง โอเคเรียบร้อย ฟังเสียงนะครับมา full auto สรุปคือใส่แบบทางพันท้ายดีที่สุดนะครับมาเรามาใส่ลูกกระสุนแล้วยิงทดสอบความแรงกันแล้วมาจบคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันครับ วิธีการก็เปิดฝาตัวนี้ครับ สไลด์เปิดฝา นำลูกกระสุนปืนที่อยู่ในซอง มากรอกใส่ตัวนี้นะครับ แมกกาซีน1แมกกาซีนเนี่ยจะบรรจุอยู่ที่300นัดนะครับแม็กที่แถมมาจากโรงงานเป็นแม็กเหล็กนะครับเขาเรียกแม็กโมหรือแม็กอย่างดีทีนี้ถามว่าถ้าเกิดต้องการแม็กเพิ่มมีขายไหมมีขายนะแม็กสำรองมีขายตัวหนึ่งก็ตัว550 บาทนะครับวิธีการเล่นก็ปั่นให้ตึงครับปั่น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 ไปเรื่อยๆครับ ปั่นจนตึงมือนะครับปั่นอย่างเงี้ยอยู่สักประมาณสัก 2-3 รอบก็หมดแม็ก แล้วก็ ถ้าปั่นจนมันสุดมันจะดังแกรกแกรกแกรกก็คือปั่นจนลานมันสุดเนาะถ้ามันดังแกรกแกรกแกรกก็คือเต็มแล้วนะครับ หมายความว่าลานมันเต็มสุดพิกัดมันแล้วถ้ายังฝืนปั่นต่อเนี่ยลานอาจจะขาดได้นะครับเดี๋ยวต้องไปซื้อแม็กใหม่นะต้องระวังนิดนึง มาครับ ความแรงปืนนะครับ โอ้แรงกันนะ411 409อ่ะลงมาละ413ดู full auto นะครับ ว้าว ความแรงก็อยู่ที่ประมาณ407 rate 18 บอลความแรงขนาดนี้ถามว่าลงสนามได้ไหมบางสนามอนุโลมนะเพราะปืนใหม่แต่บางสนามให้ไม่เกิน400ก็ต้องลดสปริงครับ ลดสปริงความหมายก็คือเปลี่ยนสปริงออกหรือว่า ตัดสปริงนะครับออกสักข้อหนึ่งให้มันพอดีกับความแรงไม่เกิน400อย่างสนามลำปางผมเปิดให้เล่นทุกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจริงๆเปิดให้เล่นทุกวันแหละเพื่อนๆครับแต่จะมี เพื่อนๆมาเล่นกันเสาร์อาทิตย์นะครับ จะเยอะก็เชิญชวนได้นะครับ เพื่อนๆพิมพ์ใน Google Map ว่าสนาม M4 BB กันลำปาง อยู่ตรงข้ามกับ Big C ลำปางนะครับ มาเล่นได้นะเราให้ความแรงไม่เกิน 400 แต่บางสนามก็ให้ความแรงไม่เกิน 350 นะครับ ก็แจ้งได้ถ้าใครซื้อไปลงสนามแล้วต้องการความแรงไม่เกิน 350 ก็บอกได้ครับ เดี๋ยวช่างเปลี่ยนให้อ่ะลืมบอกเรื่อง gearbox นะครับ gearbox ตัวนี้นะ เป็น gearbox 8 มิลนะเวอร์ชันเป็นหัวท้ายแบริ่งลูกสูบฟันเหล็ก หัว nozzle อลูมิเนียม ทุกอย่างจะได้ gearbox เดียวกับตัว body โลหะ แต่ต่างกันตรง body แล้วก็วัสดุปืนที่เป็นพลาสติก ABS ซะส่วนใหญ่นะครับ ราคาปืนก็ 4,500เนาะ ความแรงปืนรู้แล้วนะครับ น้ำหนักรู้แล้ว แล้วก็ ความยาวปืนรู้แล้ว ท่อรีดก็บอกแล้วนะครับในคลิปนี้ยิงดีมากปืน โอเคประมาณนี้ครับ MCS System แต่ส่วนตัวผมชอบสีทรายนะ เพราะว่าผมว่ามันแปลกดี หาดอทหล่อๆสักตัวหนึ่งใส่เนาะ โอ้โห เท่แน่นอนครับตัวนี้ มีท่อแก๊ส ให้เห็นข้างในด้วยทำมาเสมือนมาต้นแบบของปืนตัวนี้เนี่ยทำมาเสมือนมารุอิเลยเนาะ ต้นแบบของปืนตัวนี้เป็นยี่ห้อมารุอิเขาทำมานะครับ MCS System แล้วก็ตัวปืนหลายๆยี่ห้อหลายๆโรงงานก็มาทำงาน แต่ที่เห็นทำก็คือมีเนี่ย Double Bell แล้วก็มี จีนกงหรือ Golden Eagle รู้สึกว่า ENC ยังไม่เคยทำรุ่นนี้มาขายในไทยนะครับ แต่ว่าต่างประเทศรู้สึกจะมีนะ ขายยุโรปมี แต่ว่า ENC ไม่ผลิตรุ่นนี้มาก่อนมาสักครั้งเลย แต่ผมว่าเขามีแฟนคลับฐานแฟนคลับของเขามี ไอรุ่นตัว S System ตัวนี้นะ ราคาปืนน่ารักมาก 4,500 นะครับ ชุดพร้อมเล่นรวมส่งก็บวกไปอีก 1,600 ตก 6,100 บาท อ่ะ มี 2 สีครับ สีดำและสีทราย เพื่อนๆชอบสีไหนก็แคปหน้าจอแล้ววงมาบอกแอดมินแล้วกัน ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ครับเพื่อนๆครับ ID Line @m4bbgunshop นะครับ ID Line @m4bbgunshop แล้วก็ เพจที่ร้านเป็นห้างหุ้นส่วน M4 BB กันลำปาง พิมพ์ใน Facebook ได้เลยนะครับ แล้วทักข้อความมาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้นะครับ แล้วก็ใครอยากแต่งแรง อันนี้แต่งแรงความแรง 550 นี่สามารถแต่งได้นะ จริงๆ เรามีตัวแต่งแรงบอดี้พลาสติกอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งนะครับ ช่างเต๋าแต่งไว้ให้ ก็คาดว่าเร็วๆนี้แหละครับ จะถ่ายรีวิวให้ของ Double Bell เนี่ยนะ ชุดแต่งก็อยู่ประมาณ 5,000 นะครับสำหรับชุดแต่งภายในนะ แล้วก็แม่นยำบวกไปอีกประมาณ 2,300 ก็รายละเอียดเพิ่มเติมถ้าอยากรู้ก็ทักไลน์เข้ามาแล้วกันนะครับ เดี๋ยว ให้รายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามจนกว่าจะจบครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ